โยมนั่งสมาธิสักครู่นะ นี่ก็เป็น วันที่2วันที่3แล้วเนาะ วันที่3หลังวันออกพรรษา1วันก่อนกฐินแล้ว1วัน แต่เป็นวันที่ครบรอบมา ถึงวันพระพุทธเจ้าเสด็จ ลงจากดาวดึงส์เทวโลก คือพระองค์ ไปจำพรรษาที่ ดาวดึงส์นี้ เพื่อที่จะโปรดพุทธมารดา พุทธมารดาเนี่ยเมื่อ สวรรคตไปแล้วเนี่ยพระนางสิริมหามายาสวรรคตไป ก็ไปเกิดเป็นเทพบุตร ชั้นดุสิต แต่ชั้นดุสิตนี้เป็นชั้นของ บรมโพธิสัตว์ในหลายพระองค์อยู่ที่นั่น นี่พระองค์จะต้องไปชั้นดาวดึงส์ว่าดาวดึงส์นี้มี เทพจำนวนมากแต่ก็จะขึ้นไปชั้นดุสิตนี้ไปไม่ได้ แต่ชั้นดุสิตนี้ลงมาชั้นดาวดึงส์นี้ได้ นะพระพุทธเจ้าก็เสด็จไปจำพรรษาที่ดาวดึงส์ ความเป็นมาเป็นไปก็ตั้งแต่ เศรษฐี นะเศรษฐีชาว แคว้นมคธ แคว้นมคธกรุงราชคฤห์ของพระเจ้าพิมพิสาร ได้ไม้จันทน์มาท่อนหนึ่งก็กลึงมาเป็นบาตร มาย่อมย่อม แล้วไปแขวนไว้ยอดไผ่ แล้วประกาศว่าถ้าพระอรหันต์มีจริงอ่ะ ก็ให้มาเอาบาตรแบบนี้ ปรากฏว่านักบวช ต่างๆก็พยายามจะมาแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ ที่จะไปเอาบาตรก็ไม่ได้ทำไม่ได้ พระที่พระมหาโมคคัลลานะ กับ เพื่อนของท่าน เดินทางมา ได้ยินเช่นนั้นว่าไม่มีพระอรหันตเจ้าแล้วไม่แล้วก็ไม่เขาไม่เชื่อละ ไม่เชื่อถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยพระสาวกก็ทนไม่ได้ ท่านก็เลยเหาะขึ้นไป เอาบาตรลงมา การนี้ประชาชนอินเดียนี่นะ ถ้ามีอะไรจะอภินิหารเนี่ยเราสมัยเด็กๆก็คงจะรู้ว่า ถ้าไปดูหนังเรื่องหนุมานนะก็ดูกัน3 รอบ อะไรที่อภินิหารนี่มัน คนชอบแท้ๆเมื่อพระเหาะได้ โยมคิดว่า จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าพระเมืองไทยเหาะให้ดูได้นะ เกิดวัดแตกแน่นอน เพราะเฉพาะว่า คุณโยมไข่ตอนนี้ก็ยังดังไปถึงต่างประเทศแล้ว ถูกหวยกันสนั่นหวั่นไหว แต่ถ้ามาคิดด้วยปัญญาแล้วเนี่ย ถูกหวย20 ล้าน12 ล้านแต่ว่าคนที่ เขาจะเอาเงินอะไรมาให้เราเขาก็เอาเงินมาจากคนที่ซื้อหวยเหมือนกันซื้อลอตเตอรี่เหมือนกัน อาจจะซื้อลอตเตอรี่นะเป็นได้งวดหนึ่งได้หลายพันล้าน พันล้านจะได้ไหมเนี่ยงวดหนึ่งเขาขายลอตเตอรี่ เขาก็มาแบ่งให้คนที่ถูกบ้าง นะ ก็จำนวนน้อย เพราะฉะนั้น คนที่ได้ก็คือรัฐบาลก็เก็บเอาไปมาก แต่คนก็เป็นความหวังของคนเราก็ไม่เป็นไรแต่ก็เอาปัจจัยไปสร้างประโยชน์ นี่ถ้าเกิดว่าพระท่านเหาะได้ขึ้นมาก็คงจะดังกว่า คุณโยมไข่แน่นอนนะ ทำไมก็คงจะไป อยากจะได้เลขได้เบอร์ก็ได้ ก็นี่พระอรหันตเจ้าเหาะให้ดูอย่างนี้ประชาชนอินเดียไปวัดทุกวัน ไม่ต้องการธรรมะหรอกต้องการให้พระท่านเหาะให้ดู ท่านก็เลยต้องทำเป็นกิจวัตร เสียงกระทึกคึกโครมมากในวัดไม่สงบเลย เราสมมติว่าเหมือนงานตัดลูกนิมิตอย่างเงี้ยนะโยมมา วันหนึ่ง 5,000 คนเข้าๆออกๆเนี่ยไม่สงบละ พระพุทธเจ้าเลยถามพระอานนท์ว่าเสียงอะไร ก็บอกว่าเสียงพระ ท่าน เหาะให้ประชาชนดูพระพุทธเจ้าเลยห้ามพระสาวกแสดงฤทธิ์ นะความเป็นมา เอานี้เอาละ พอพระพุทธเจ้ามาอยู่ที่วัดพระเชตวันเนี่ย นักบวชนอกศาสนานั่นก็อวดอ้างตัวเองว่าจะแสดงฤทธิ์เนี่ย เพราะว่า พระพุทธเจ้าเรานี่แสดงฤทธิ์ไม่ได้แล้วก็ห้าม พระแสดงฤทธิ์เขาก็ต้องการที่จะประกาศว่านักบวชของเขาแสดงฤทธิ์ได้ คนได้เลื่อมใสศรัทธา นั่นคราวนี้ พระพุทธเจ้าท่านก็เลยแสดงฤทธิ์ แสดงฤทธิ์ยังไงก็ได้รับผลมะม่วง ที่ ฆราวาสก็ถวายเป็นผลม่วงจากราชอุทยานมาหนึ่งผลนะ นี่พระพุทธเจ้าประกาศก่อน เราข้ามไปนิดประกาศก่อนว่าพระพุทธเจ้าพระองค์จะแสดงฤทธิ์ ใต้ต้นมะม่วง ต้นอัมพวันนะสวนมะม่วงอัมพะ คราวนี้แหละพวกเดรัจฉีนอกศาสนาทำลายต้นมะม่วงเรียบหมดเลยไม่ให้เหลือ ไม่ให้เหลือเลยพระพุทธเจ้าก็จะแสดงฤทธิ์ไม่ได้ก็จะจับว่าพระพุทธเจ้าในพูดโกหก แต่ด้วยญาณทัศนะอันวิสุทธิ์ของพระพุทธเจ้าไม่มีใครเทียมแล้วล่ะ ไม่มีใครจะมากันได้ ก็ปรากฏว่า คนดูแลสวนของ พระเจ้าปเสนทิโกศลนั่นแหละราชอุทยานซึ่งแต่ละทีเขาไปทำลายไม่ได้สิมีทหารเฝ้าอยู่ ก็ได้มะม่วงมาก็ผิวสวยงามมากเลย ปกติต้องไปถวายพระเจ้าพิมพิสาร แต่ว่าคนดูแลราชอุทยานนั้นก็ อยากจะได้บุญบอกไปถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดีกว่า พอพระองค์สวยเสร็จแล้วก็นำเมล็ดมะม่วงไปปลูก ต้นมะม่วงก็โตขึ้นทันที ต้นใหญ่ ในเวลาพระพุทธเจ้าก็แสดง อิทธิปาฏิหาริย์เป็นคู่เดินจงกรมนั่งสมาธิ ในอากาศเนี่ยมีเท่าน้ำร้อนน้ำเย็น แสดงเป็นคู่ๆเลยอัศจรรย์มาก พวกเดรัจฉีก็กล่าวหาว่าพระพุทธเจ้าบอกห้ามสาวกแสดงฤทธิ์เนี่ยทำไมพระองค์มาแสดงพระองค์บอกอ้าวนั่นเฉพาะสาวก แต่ว่าพระองค์แสดงได้ มีเหตุมีผล หลังจากนั้นพระองค์ก็เสด็จ ขึ้นไปจำพรรษาดาวดึงส์ เทศอภิธรรมโปรด พุทธมารดาจนได้พระโสดาบัน พอออกพรรษาแล้วก็วันนี้เนี่ยนับย้อนไปสมัยพุทธกาลนั้นนะ พระเจ้าก็เสด็จลงมาจากชั้นดาวดึงส์ เทวดาพรหม ก็มาส่งพระพุทธเจ้านะ และคราวนี้ที่ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย เปิดโลก เปิดโลกก็คือมนุษย์ก็จะเห็นเทวดาได้ ทั้งสัตว์นรกก็จะเห็น ภพภูมิทั้งหลายเปิดหมดเลยให้เห็นกันได้ เป็นอัศจรรย์นี่ปางพระพุทธเจ้าเปิดโลกนะ เปิดโลกธาตุ เมื่อเห็นแล้วนี่ ก็เกิด ศรัทธาเริ่มใสในสมเด็จพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามากเลยที่พระองค์มี จิตที่บริสุทธิ์แล้วก็มีถึงความพร้อมในการสอน ผู้ที่เกิดศรัทธาขึ้นมาก็เลยปรารถนาพุทธภูมิ นะที่จะอยากจะสร้างบารมีเป็นพระพุทธเจ้ามั่ง เพื่อจะมาโปรดคนได้ให้คนพ้นจากทุกข์ มีความเป็นมาเป็นไปของ วันพระพุทธเจ้า เปิดโลกธาตุเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเรา ในยุคนี้เราก็ยังมาระลึกถึงนะ ที่พระองค์เสด็จลงมาที่เมืองสังกัสสนครนั่นแหละ แต่เดี๋ยวนี้ไปดูแล้วก็เป็นป่าแล้วที่เมืองนี้ แล้วก็ เปลี่ยวด้วยอันตรายเนี่ยรถวิ่งไปคันเดียวนะมันอยู่ระหว่างเมือง ลักเนาไปเมืองกรุงเดลี อยู่ตรงกลางๆแล้วนะ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปเทศอภิธรรมแค่ไปอภิธรรมก็คือธรรมอันยิ่ง ที่เราไปฟังสวดเมื่อคนเสียชีวิตนะ ก็จะมีพระท่านไปสวดอภิธรรมนั่นแหละ มาทำทั้งหลายมีเหตุมีปัจจัย และกุศลธรรมากุศลธรรมา อัพยากตาธรรมาก็คือธรรมที่พวกเรา ดำรงชีวิตอยู่นี่แหละเราใส่บาตรทำบุญฟังธรรมะก็เป็นกุศลธรรมา เมื่อเราเกิดความโมโหเกิดความโกรธขึ้นมาเอาเกิดความโลภโกรธหลงก็เป็นอกุศลาก็คืออกุศล เราได้ยินได้ฟังบ่อยๆแล้ว แต่ท่านก็เอามาเรียบเรียงไว้เป็น พระสูตรแล้วก็เอามาเทศ แต่ย่อๆก็คือความดีกรรมดี เป็นบุญกรรมไม่ดีก็เป็นบาปเพราะกรรมกลางๆ การที่พระพุทธเจ้าเนี่ย นะพระองค์ไปจำพรรษาดาวดึงส์ได้ยังไงอันนี้เกินวิสัยที่เราจะคิด เพราะเรื่องบางอย่างเราคิดไปไม่ถึงละนะเรื่องพุทธวิสัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคิดไปไม่ได้ เรื่องของโลกนี้คิดไปก็ไม่จบ เรื่องของญาณเรื่องฌานเนี่ยคิดไปไม่ได้หรอก ก็เป็นได้ยังไง เหมือนกับว่ามันมีโจรมาขโมยของที่ วัดวัดหนึ่งของหลวงปู่ทองรัตน์ซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงปู่ชาอย่างเงี้ย โยมวัดก็มาบอกว่าหลวงปู่ตอนนี้ ขโมยของแล้ว มันยกมาเป็นทีม ต้องแจ้ง191ไหมหรือต้องแจ้งตำรวจหรือเปล่าไม่ต้องนะปู่ทองรัตน์บอกสมัยนั้นมันยังไม่มีแจ้งนะเอาน้ำมาแก้วหนึ่ง ท่านเอาน้ำมาแก้วหนึ่งอธิษฐานจิตแล้วก็ โยนน้ำลงไปที่พื้นดิน ปรากฏว่าตอนเช้าเนี่ยเราไม่ต้องไปจับโจรขโมยที่ไหนนะ 3-4 คนเขาว่ายอยู่บนพื้นดินเนี่ย ว่ายจนว่า หน้าอกนี่ถลอกไปหมด แขนขาถลอกไปหมดว่ายทั้งคืนว่ายจนหมดแรง ก็เขาบอกว่าเห็นน้ำเนี่ยมันท่วมมาหมดเลย น้ำท่วมหมด นะว่ายหนีน้ำหมดอย่างนั้นน่ะแต่ความจริงไม่มีน้ำนะ เป็นด้วยอำนาจจิตของท่าน ใช้ สมาธิ กสิณน้ำทำให้คนเห็นเป็นน้ำไหลบ่าท่วมมาได้นี่ อำนาจจิตของท่านแรงก็สามารถควบคุมได้ คราวนี้ เรื่องอิทธิฤทธิ์นี่หรือว่าฌานนี่เราจึงคิดไปไม่ได้เรื่องอะไรที่พิเศษขึ้นมา แต่ว่าหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าสอน เรื่องความจริงอริยสัจสี่นี่พวกเราได้สัมผัสกันอยู่เสมอแหละ ตั้งแต่ร่างกายนี้ มันก็ต้องมีการพักผ่อนต้องมีอาหาร ออกกำลังกายเราถึงจะแข็งแรงเราก็รู้จัก เป็นธรรมดาแล้วร่างกายนี้ประกอบไปด้วยเซลล์ เซลล์ทั้งหลายมันก็เจริญขึ้นมา แล้วมันมีการซ่อม แล้วมันก็มีการเสื่อมขึ้นมา เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีสังขารร่างกายมันก็เสื่อมสิ้นไปอย่างนี้ แต่คราวนี้เราทำอะไรไม่ได้อะเราต้องเรียนรู้ความจริงว่าเป็นธรรมชาติอย่างนี้ จริงๆธรรมะเนี่ยนะ ที่เราจะเห็นธรรมเนี่ยก็ไม่ใช่อะไรหรอกเห็นว่า ธรรมชาติมีความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์มีปัญญามากเลยเป็นสัทธาเทวมนุสสานังเป็นครูเป็นผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย สอนมนุษย์สอนเทวดาให้รู้ธรรมก็ได้ มนุษย์นั้นมีความยึดถืออะไรพระองค์ก็แก้ไขความยึดถือนั้น ถอนอุปทานได้ เหมือนหลานพระสารีบุตรนั่นแหละจะไปหาที่ที่ไม่มีใครตายบนเขาคิชกูฏ พระองค์บอกที่เนี่ยเธอมาตายหลายภพหลายชาติแล้วนะ ที่คณกพราหมณ์เศร้าใจมากเลยว่าอะไร มาตรงนี้ขึ้นไปยอดเขานะ ยังมีเราเองยังมาตายอีกสลดสังเวชว่าชีวิตนี้มันเกิดตายมามาก ก็เบื่อหน่ายในการเกิดตายไอ้เบื่อหน่ายนี่มันสองอย่าง เบื่อหน่ายในการเกิดตายมันอิ่มใจปิติใจ แต่เบื่อหน่ายอยากจะตายอันนี้มันเศร้าใจหดหู่ใจอันนั้นต้อง มันจะเริ่มเป็นซึมเศร้า ภาวนาอาจจะช่วยไม่ได้ต้องไปหาหมอนะอย่างนั้นหาหมอก่อน ให้ท่านคิดกับคิดทีคณกพราหมณ์นี่อิ่มใจ แล้วก็พระพุทธเจ้าก็รู้ว่าเขาเปิดใจแล้วก็เลยถามว่า นางพราหมณ์เธอมีความเห็นอย่างไร พราหมณ์นี่เขามีความเห็นเขาดีมากเลย เขาบอกว่าสิ่งใดที่เขาชอบใจเขาต้องการสิ่งนั้นสิ่งใดที่ไม่ชอบไม่ต้องการ อันนี้ก็จิตของเราทุกคนก็คงจะเป็นน่ะ คือสิ่งใดที่มีความสุขเราก็ต้องการอะไรเป็นความทุกข์เราไม่ต้องการน่ะ พระพุทธเจ้าบอกความคิดอย่างนี้ก็เป็นความคิดที่เธอไม่น่าต้องการนะแสดงว่าเป็นของไม่ดี นะความคิดอย่างนี้เป็นความคิดที่เธอไม่น่าต้องการ เป็นความคิดไม่ดีพราหมณ์ก็บอก ทำไมไม่ดีนะ ก็เขาได้เขาก็มีความสุขเขาก็ดีไม่ใช่เหรอ อันนี้พระพุทธเจ้าก็ได้จังหวะเลย ได้จังหวะแล้วก็ย้อนเลย ย้อนกลับไปว่าพราหมณ์ แล้วความแก่ความเจ็บความตายในพราหมณ์ชอบใจไหม นะจี้จุดแล้วคนนี้ มันหนังจีนก็คงจะใช้กำลังภายในนะสะกด ความฟุ้งซ่านความสงสัยทั้งหลายลงจิตสงบนิ่ง พราหมณ์ก็เกิดปัญญาโอ้ใช่แล้ว ความแก่ความเจ็บความตายเราไม่ชอบแต่เราได้มันทุกข์นะ แสดงว่าความปรารถนาเราอยากจะได้ สิ่งที่ถูกใจนี่มันไม่ได้นะ เพราะสิ่งที่ไม่ถูกใจมันอยู่กับเราแล้วเนี่ย เท่านั้นน่ะสมาธิรวมเข้ามาปัญญาเกิด แสงสว่างเกิดเลยก็เห็นธรรม จึงสรรเสริญพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์แสดงธรรมเนี่ย ได้ไพเราะมากเลยนะ เปรียบเหมือนกับว่าหงายของที่คว่ำลง ของที่คว่ำลงเนี่ยฝนจะตกมาหนักขนาดไหนพายุกี่ลูกอ่ะ มันก็น้ำเข้าไม่ได้ ไม่มีวันที่จะเต็มเลย แต่เมื่อหงายตุ่มมาแล้วฝนตกลงมาทีละหยดละหยด หรือพายุ มากระหน่ำก็ไม่นานก็เต็มได้นี่ท่านสรรเสริญเลยว่าเหมือนการ หงายภาชนะจากของจากคว่ำให้หงายขึ้นมา บอกทางแก่ผู้ที่หลงทาง เปิดของที่ปิด เป็นอุปมาอุปไมยของท่านทีฆนกพราหมณ์ นั่นได้เห็นธรรม คราวนี้ไม่ใช่เท่านี้สิพระสารีบุตรพระเถระเจ้าฟังธรรมอยู่นะ พระสารีบุตรเนี่ยท่านเป็นพระโสดาบัน แล้วก็15 วันแล้ว เป็นวันที่15พอดีนะการนี้ฟังธรรมแล้วก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์นั่นแหละในขณะถวายงานพัด หลวงปู่ชาอยู่ นี่ถ้ามีปัญญามาก ตั้งแต่อาตมานี่อยู่กับหลวงปู่ชานะก็โง่ๆซะหน่อย มีปัญหาในใจอยากจะถามหลวงปู่ชา มันก็อยากจะถามจริงๆ ไม่ได้สนใจอะไรเลยมันโง่จริงแท้ๆคราวนี้หลวงปู่ก็มีโยมมาด้วยหลวงปู่คนนั้นก็เทศ หลวงปู่ท่านเป็นนักปราชญ์ ท่านเทศให้โยมคนนั้นฟังก็เทศให้เราฟังด้วย ถ้าเราทำจิตสมาธินิ่งๆก็ฟังหลวงปู่เทศแล้วก็เข้าใจละ ไม่ต้องไปถามแต่นี่ มันโง่เกินไป สงสัยมันมากเกินไปหลวงปู่ก็เทศให้ฟังแล้วก็ยังไปถามท่านอยู่ มาคิดย้อนไปกลับมา ถ้าเรามีชีวิตอยู่อีก หลวงปู่จะอยู่อีกเราจะไปนั่งอย่างนั้นเราจะไม่ถามเลยนะ ฟังธรรมท่านก็จะไปพิจารณาเนี่ย เพราะท่านก็บอกว่านั่งไปเรื่อยๆแล้วฟังธรรมไม่ต้องถามหรอก เพราะว่าท่านรู้ว่าท่านจะพูดอะไร ท่านจะแสดงธรรมเรื่องอะไรให้เราเข้าใจแก้กิเลสเราได้ นี่ พระสงฆ์สาวกของสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอ่ะ ญาณของพระองค์บริสุทธิ์ขนาดไหนอ่ะ ละเอียดทั้งหมดเลยรู้หมดเลยเหมือนว่า จิตของเรานี่ อยู่อะไรอยู่ในคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลยถ้ายุคสมัยนี้นะกดดูปุ๊บรู้หมดเลย30 ปีที่แล้วเราเป็นยังไง40 ปี50 ปี ย้อนกลับไปชาติที่แล้วหลายๆชาติอีก ได้หมด ไม่ได้หมดก็รู้ว่าเราติดอะไรก็จะแก้ได้เลยตรงจุด อันนี้คือ ผู้ที่เกิดขึ้นมาท่านสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็มีบุญ แต่ว่าก็น่าเสียดายเหมือนกัน ผู้ที่เป็นบาปก็มากมายขนาดพระพุทธเจ้าเก่งขนาดนี้ บริสุทธิ์ขนาดนี้ ผู้ที่เป็นอริกับท่านเป็นบาปมากมายเหมือนกันนะอันนี้เป็นวิบากกรรม ที่ สร้างมาอย่างนั้น เพราะฉะนั้นในสมัยนี้เราก็นำธรรมะที่ครูบาอาจารย์สอนหลวงปู่ชาสอนเราแล้วนะนำไป ปฏิบัติภาวนาก็นับว่าเป็นบุญ และพวกเราก็สร้างแต่บุญกุศลนั่นเองเป็นกุศลธรรมา เดินทางมาใกล้ไกลฝนตกฟ้าร้องก็ยังเดินทางมาจากกรุงเทพที่บางคนก็มากลางคืนก็มี มาแต่เช้ามืดก็มีมาไกลๆก็มี จากชลบุรีจากพัทยาก็มีก็เรียกว่าใจเป็นบุญนั่นแหละ เมื่อใจเป็นบุญแล้วเนี่ย ขณะก่อนทำหลังทำมีเจตนาเป็นบุญแล้วก็สั่งสมอบรมไว้ในใจนี้ ใจตรงนี้แหละนะจะบริสุทธิ์ขึ้นก็ด้วยความดีที่เราทำกรรมดีที่เราได้สร้าง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นพระพุทธเจ้าเปิดโลก มันตักบาตรเทโวโรหณะ ก็ขอให้อานิสงส์อันยิ่งใหญ่ที่พระจอมไตรโลกนาถที่พระองค์ได้สร้างสมอบรมบารมีมาแล้ว ขอให้พวกเราทุกท่านนั้น จงประสบความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติก็สมความปรารถนาสุขภาพร่างกายแข็งแรง แคล้วคลาดจากโรคภัยไข้เจ็บโรคระบาดร้ายแรงทั้งหลาย ทั้งครอบครัวเหล่านั้นขออยู่เย็นเป็นสุขใต้ร่มนำพุทธศาสนาทุกกันทุกท่านเทอญ